หมดขวดก่อนค่อยซื้อ
มอมให้เมาก่อนแล้วค่อยพาซื้อผ้า
ลูกค้ามาได้นะ28
มากินเลี้ยงนะถ้าจะมา
มีโต๊ะจีนมีดนตรี
งานเริ่ม 6 โมงเย็นธีมภาพยนตร์
ตีภาพยนตร์ด้วย
แต่งตัวภาพยนตร์มาด้วยได้รางวัลนะ500 บาท
เออ
แต่ถ้าชนะได้ 3,000 นะลูกค้า
โอ้
โอ้
ย
อ่ะเดี๋ยวก่อนขอดูแบบชั้นก้อนก่อน
ฉันก้อน
ลูกค้าไหมพรมหนาสวมหัวจะบอกว่า
ฟ้าขยับทางนี้กล้องทางนี้
การ์ตูนเยอะโรงงานเนี้ยเขาบอกว่าเขาว่าการ์ตูนเยอะลวดลายเขาเยอะ
ขยับทั้งอันเลย
แต่เท่าที่เปิดดูอ่ะ เชื่อเลยลูกค้าลายแบบแน่นๆก้อนเลยอีกนิดนึงมันจะเป็นบูแล้วนะ
อย่าไปจับพี่
อยากไปนะ อยากไปเฮ้ย
ใช่ลายมันเยอะ ลวดลายลายเยอะมาก
อ่ะโชว์เลย
ล่าสุดแย่งกันแล้ว
นะขอเปิดตัวด้วยสีเขียวเลย สีเขียวนี้อาจจะไม่มีลายแต่คือ detail เก๋
เป็นเขียวนี
เก๋มาก
อุ๊ย
รุ่นนี้ถูก
โอ้ยถูกมาก
ถูกมา
มาก 40 โลลูกค้าจ๋า
ก
2,900 อุ๊ยกระหมูมากลูกค้าจีดักก้อน
กระหมอ
ลูกค้าบูอ่ะ 3,000 เท่าไหร่
3990
บู 3990 แต่นั้นก็คือตะโกนพรีเมียมลายสุดๆอันนี้เกือบจะบูแล้ว
สวยมาก ใช
สวย่มากเหมือนกันเกือบจะเป็นบูแล้วลูกค้าแต่ราคา
เกือบจะเป็นบูแล้ว
2,900 ล็อตนี้เอาให้ทันนะ
โอ้ my god
อากาศแบบนี้ลูกค้าออกแบบงานออกแบบนี้ขายดีแน่นอน
ใช่วันนี้อากาศเย็นมาก
เย็นสบายมาก
วันนี้อากาศเย็นอากาศดีมากลูกค้าจ๋าที่ท่านไหนที่ขอสวมหัวมาแล้วเด้
อุ๊ยอันนี้น่ารักอ่ะ
อ 2,900 อันเนี้ยรูปพรีวิวเลยที่ลงหน้าเพจแล้วหนูมีลูกใหม่ด้วยนะคะเลทส่งมีไหมคะ หรือว่าไม่มีหรือว่าบอสขายเป็นราคา test ป่ะเนี่ย
ราคานี้แล้ว
ดูก่อน
ให้เช็คก่อนเช็คก่อน
แต่เหมือนแบบโอ้โห ชิดทุกอัน
เผื่อว่าขายเป็นราคา test แล้วไงตัวนี้ เนาะ ลูกค้า40 โลนะได้น่าจะอยู่ที่ประมาณ 70-80 ตัวนะคะประมาณ80 ตัว 70 ตัวนะ 2,900 บาทนะคะลูกค้าจ๋านะลวดลายคือแบบว่าแม่ มันลายอยู่เดนี่
ลาย ลาย
ถ้าได้นี้ไปแล้วบอกฉันไม่ลายฉันตีนะ
ให้เท่า 5L ลด100
ตีเธอ
อ่ะลูกค้าเลทส่ง10 ลูกราคาลด100 บาทลดลูกละนะลดลูกละ
ลด 100
ไอ้นมป่องแดงนี่มีทุกลูกเลยเนาะ
100 บาท เนี่ยลายที่แบบต้องมี เพื่อเช็คอินว่าเป็นงานจีนจริงๆ
ลายที่ตรง นั่นแหละ
นะคะ
เช็คอินเช็คอิน
นะลูกค้านะ40 โล 2,900 นะจ๊ะพี่ๆจ๋า 2,900 เลทส่ง10 ลูกเหลือ
10 ลูก ครับผม
2,800 เดี๋ยวน้องปล่อยรหัส CF ลูกพรีวิวเลย
พี่วิวเลย
รหัส CF มาแล้วน้องวี
กอไก่99ค่ะ
เอาเลยลายไปเลยในราคาแค่ 2,900 บาทลูกค้าจ๋านะตอนเนี้ยบูอย่าเพิ่งรอเอานี้ก่อนเอานี้ก่อน
เอานี้ไปเลย
แต่ที่จริงเอาเนี้ยได้นะแล้วต่อด้วยบู
ต่อด้วยบู
มันจะ
ลูกค้า
ไปผสมกัน
แบบร้านมันจะลายทั้งร้านเลยอ่ะ
มันจะแบบโอ้ my god คัดได้เลย
เนี่ย รีวิวไปแล้วค่ะลูกค้าจ๋าขอรหัส CF ลูกใหม่หน่อยน้องแพร ยอยักษ์17 ค่ะแม่ถ้าแม่ไซส์อย่างเงี้ยอย่าไปตีไปเป็นของเด็กนะบางทีมันเป็นทรง
17 ค่ะ
crop
ทรงครอบวัยรุ่นวัยรุ
เนี่ย เห็นปะ บางที่มันเป็นทรง
น
crop เด้อแม่เด้อยอ17นะจ๊ะยอ17นะไหมพรมแบบสเวตเตอร์ไหมพรมนะเนี่ยมันเป็นทรง crop เห็นไหม
ทรงครอบทรงครอบ
เฮ้ยมันเป็นทรง crop นะลูกค้า
ใช่ มันเป็นทรงขอบลูกค้า ตัวไม่ได้เล็กนะ
นะคะ
ส่งเบสไหมครับ
เบสยังไม่มีส่งค่ะพี่ เบสยังไม่มีส่งนะคะเบสบอลไปแล้วจ้าเบสบอลไปแล้วเนี่ยเอาตัว
เบสยังไม่มีนะ
L ตัวเนี่ยแบบแนวตัวใหญ่ก็มี
มีเร็วและถูกกว่าเบส มีที่เร็วและถูกกว่าเบส
มีเร็วอยู่มีเร็วอยู่ทักหาหลังบ้านได้เลยนะจ๊ะพี่จ๋า นะคะแล้วขอรหัส
โอ้โอ้
CF 55L หน่อยลูกย
อุ๊ย ไอวัว
ออะไรยอ05จ้ะยอ 05 รหัส
ยอศูนย์อุ้ยอันนี้สวย
CF 55L ยอ05นะคะอ่ะทวนรหัส CF กระสอบนี้อีกรอบหนึ่งกระสอบใหม่
ยอยักษ์17
อ่ะยอยักษ์17นะคะลูกค้าจ๋าค่าส่งอ่ะไม่เกิน2ไม่เกิน 200 ไม่เกิน250
ไม่เกิน 2
บาท ไม่เกิน 300 อ่ะ
เออ ภาคใต้
นะ ค่าส่งไม่เกิน300ถ้าอยู่แบบแนวภาคกลางก็ถูก
ภาคกลางจะถูกเลยลูกค้า
ภาคกลางก็แค่200 บาทนะคะ
ใช่ค่ะ
ยอ 17มาได้เลยนะคะที่รักรุ่นนี้สวยจริง
อุ้ยลายเยอะมากลูกค้า
อุ้ยเนี่ยมีลายเดียวกับที่เธอใส่เมื่อเช้า
อ้าวใช่เลย นี่แหละเช็คอิน
ยืดสีตู้นี้ยังไม่มาค่ะลูกค้ายืดสีตู้นี้ยังไม่มามาตู้2สิ้นเดือนเลย
ยืด
ค่ะ
มีแต่ยืดขาวยืดดำ
3 SSV
มีเป็นยืดสีขาวกับยืดสีดำค่ะ
เบสบอลหมดแล้วต้องรอหลุดจอง
เบสบอลล็อตนี้ได้มาหนูว่าได้เยอะอยู่นะล็อตเนี้ยไอ้ตู้เนี้ย ผ้าพันคอยอ12ราคาเท่าไหร่คะยอยักษ์12
LW20 จ้ะ
อุ้ย
ยอ12ราคา 4,900 ค่ะพี่ แต่หมดแล้ว <laughs> งานยีนไม่นานจ้าอีกประมาณ3งานแล้วเดี๋ยวไปต่องานยีนให้นะพี่นะเพราะว่างานมันเยอะมากหนูพยายามแบบรันไปให้เรื่อยๆนะคะพยายามรันไปให้เรื่อยๆเลยสำหรับวันนี้
อุ้ยเลิศอะ อุ้ยลายเยอะมาก
เนี่ยเข่าก็เพิ่งหลุดเริ่มปวดเข่าแล้ว
ลายฉ่ำมาก
ลวดลายคือแบบว่าฉ่ำมาก
ฉ่ำจริง
พี่จิดาการน้องแพรดูให้พี่จิดาการหน่อยยอ17มันดูดพี่เขายัง
ยอยักษ์17รัวๆมาได้เลย
พี่จิดาการ
แม่เดี๋ยวช่วงบ่ายจะเปิดให้อีกนะตัวนี้เดี๋ยวจะเปิดให้อีกให้เห็นหลายๆลูก
ใช
แต่เดี๋ยวหนูรันให้ค่รบรายการก่อน มา
2,900